อะไรน้องหลงเจออะไรที่มันอะไร
จ้ะ
อะไร
มันจะเละ
มันอะไร เหมือนน้องหลงเจอใครวะ มันอะไรเฮ้ย
เฮ้ยกูนปาลี
ฮะ ใครพ่อน้องเหรอ
ลี
อุ้ย พ่อเล่นเนอะพ่อ สาคูดอสาคูดอที่เว้ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บูเวล
ได้ไหม เจ็บไหมใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องร้องรู้เปล่า ไม่ต้องร้องนะ น้องดอกไม้อยากอยู่กับพี่เปล่า อยากเหรอ อืมใช่
Ada apa di hiki lah baca. Tidak.
สวัสดีครับก็สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนทุกคนจำได้ไหมคลิปที่น้องผมอ่ะเอาน้องดอกไม้ไปอยู่บ้านผมเนี่ยตอนเนี้ยได้ประมาณสัก2 อาทิตย์เลยนะ แล้วคือทีแรกอ่ะเอาน้องดอกไม้ไปอยู่เนี่ยประมาณสัก1 อาทิตย์แล้วเนี่ยน้องดอกไม้เนี่ยเขาก็อยู่แบบมีความสุขนะแบบนอนก็ดี ที่นอนก็ดีกินสบายกินอิ่มนอนหลับนะแต่อยู่ๆมาวันเนี้ยน้องดอกไม้ทุกคนเหมือนมีอาการที่แปลกๆน้องบอกว่าน้องเนี่ยคิดถึงเขาเรียกว่าอะไรคิดถึงพ่อเขามากๆเลยนะครับน้องก็เลยมีอาการตื่นมาร้องไห้กลางดึกๆเนี่ย
Ada mimo mimo.
ใช่น้องอ่ะเหมือนจะฝันถึงพ่อนะทุกคน แล้วน้องเนี่ยตื่นมาร้องไห้อะไรทำนองเนี้ย
Kuku ha.
ร้องไห้บ่อยมากแล้วบอกว่าอยากไปหาพ่ออยากเจอพ่ออะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันหลายๆครั้งผมเข้าใจความรู้สึกน้องดีนะ วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะพาน้องเนี่ยกลับมาหาพ่อนะเพราะว่าเราไม่ได้เจอน้องเนี่ย
Hello
มาหลายรอบแล้วทุกคนดูน้องดิ น้องไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยนะสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีจ้ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่พามาหาพ่อนะคะ
ดู พูดจะปาหมอ
รู้ไหมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมพาน้องดอกไม้มาหาพ่อนะน้องเนี่ยอยากเจอพ่อแล้วก็น้องเนี่ยคิดถึงพ่อมากๆด้วยคือน้องเนี่ยตื่นขึ้นมาร้องเมื่อคืนกลางดึกเนี่ยดูตาบวมเลยเหมือนน้องจะนอนไม่ค่อยอิ่มนะและผมเองก็ตอนเนี้ย ที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆทุกคนผมเองก็ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะเหมือนแบบ เป็นหวัดด้วยแล้วก็แบบว่าปวดท้องกรดไหลย้อนบ่อยมากๆเลยทุกคนช่วงนี้ยังไงวันนี้ไม่เป็นไรทุกคน ผมก็ยังไม่สบายเต็มร้อยนะแต่วันนี้เนี่ยในเมื่อน้องเนี่ยนอนไม่หลับ น้องเนี่ยตื่นมาร้องไห้กลางดึก ผมก็เลยในฐานะที่ผมคนดูแลน้องดอกไม้ ผมก็จะต้องพามาหาพ่อเขา ให้น้องเขาเนี่ยสบายใจว่าพ่ออยู่ไม่อยู่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน แต่เราได้ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดแล้วนะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปหาพ่อนะคะ โอเคไหม โอเค ทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกันเลยน้องเนี่ยจะมุ่งไปหาพ่ออย่างเดียวนะ ไม่รู้ว่าเจอไม่เจอน้องก็ไม่รู้หรอกนะครับไป ถ้าพี่ FC สังเกตจากเสียงผมเนี่ย เสียงผมเนี่ยยังไม่ค่อยเต็มร้อยนะทุกคนเพราะช่วงนี้อากาศมันร้อนมาก แล้วก็มันทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยสบาย อากาศมัน แปรเขาเรียกว่าอะไรนะแปรเปลี่ยนเหรอ คือน้องเนี่ยคิดถึงพ่อจนแบบ เรียกว่าคิดถึงพ่อจนแบบตื่นมากลางดึกเนี่ยร้องไห้เลยนะทุกคน ผมก็ชอบมากเลยครับ เด็กแบบเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าต่อให้เขาอยู่ที่ที่สบาย เขาก็ยังคิดถึงพ่อไม่ลืมพ่อนะทุกคน ผมชอบมากๆเลย ดูน้องรีบมากเลยอ่ะ อู้ลื่นนะทุกคน ไม่เรียกแค่ น้องเนี่ยเหมือนคิดถึงพ่อนะจะวิ่งไปอย่างเดียวเลยอ่ะ อุ้ย ลื่นมาก น้องดอกไม้ วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปหาพ่อนะลูก ถ้าไม่เจอน้องดอกไม้ก็ต้องทำใจนะ น้องไม่เข้าใจคำว่าทำใจหรอกทุกคน เราก็จะพูดในอีกแบบหนึ่งว่าถ้าไม่เจอก็ กลับมาอยู่กับพี่นะ พี่จะเลี้ยงดูให้อย่างดี คนครับ เพราะผมเองก็เข้าใจน้องนะ ขนาดน้องอยู่กับผมเนี่ยน้องแบบว่าอยู่ดีกินดีอะไรดี แต่น้องก็ยังไม่ลืมพ่อนะ ผมชอบมากเด็กแบบนี้ และที่ผมอยากจะพามานานแล้ว แต่ผมเนี่ยไม่สบายจริงๆนะทุกคน ผมต้องขออภัย แม้กระทั่งผมมาถ่ายคลิปตอนเนี้ย ผมยังไม่สบายเต็มร้อยเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะช่วงนี้ อากาศมันร้อนมากๆ ขนาดผมอยู่กับ ทุกคนดูขนาดผมอยู่กับธรรมชาตินะ ผมยังป่วยผมยังไม่สบายเลย แล้วถ้าทุกคนอยู่ในเมืองมันจะร้อนขนาดไหนนะทุกคนดูดิ น้องดอกไม้เหมือนจะเดินไวมาก เหมือนจะคิดถึงพ่อมาก และผมเองก็เจ็บแขนด้วยนะทุกคน ผมเจ็บแขนมาก แขนผมเนี่ยเคล็ดนะครับ แขนคือผมอ่ะไม่สามารถถือกล้องข้างซ้ายได้นะ เพราะว่า แขนข้างซ้ายผมอ่ะมันเคล็ดนะทุกคน แต่ผมก็เอาผ้าก๊อซมาด้วยนะ เจ็บแขนมากวันนี้ ได้เลยแค่ๆนะแต่บอ
นี่คือ
เหมือนน้องจะจำพื้นที่น้องได้นะ แต่ผมอะแปลกใจว่าทำไมเปเสื้อผ้าผมเอามาให้เนี่ย ไอ้นายพรานคนนั้นอะ
นี่บาจะ อันนี้
เอาไปหมดละ โดนพี่ดูหักมือแล้วผมสมน้ำหน้าจริงๆ ผมหวังว่ามันจะไม่ทำร้าย
เดี๋ยวที่ดูเลยที่ก็
และวันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าพาน้องมาหาพ่อเนี่ย จะเจอกันหรือเปล่านะ ผมพยายามจะพูดปลอบใจน้องให้ได้เยอะที่สุดนะ ถ้าไม่เจอนะทุกคน แต่ผมหวังว่าไม่น่าจะเจอหรอกเพราะว่าผมมากี่ครั้งกี่ครั้งผมก็เจอน้อง แต่ผมคิดแบบเนี้ย
ป้านี่กับบ้า
แล้วน้องอาจจะอยู่กับใคร จะอยู่ยังไง จะกินยังไงอะ
ป้านี่กับบ้ามีใช่ไหม
ถ้าผมไม่มา ฮะ
ป้านี่กับบ้ามี
ผมว่าพ่อเขาอะต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
บ้านู่นนี่
ถึงไม่เจอเลยอะ
เอ้กูบอกนู่นกูกับบ้าที่เล็กแค่มอ
ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูพ่อน้องเขานะ ปกติเนี่ย เมื่อจะเลยปกติเนี่ยมาเนี่ยเราจะผูกเบตรงนี้ แล้วก็มาเจอน้องอยู่บริเวณแถวนี้ แล้วเขาจะพูดตลอดว่าพ่อเขาเนี่ย ชอบไปหาผลไม้ด้านบน แล้วทุกคนผมมากี่รอบกี่รอบก็ผมก็ไม่เจอนะ เจอแต่น้อง แต่ผมยังคิดว่าพ่อเขาไม่น่าจะอยู่ตอนเช้า ผมจะมากลางคืนมันก็ไกล
แล้วบัวแม่เนี่ยอีบัวฮะเยอะก็เฉยเลย
ใช่ปกติเนี่ยพวกเราจะมาตรงเนี้ย
แล้วบัวฮะเลยตัวบลอนเนี่ยอาป้าอู้ดีจ้ะ
ใช่ตอนพวกเรามาพ่อน้องก็ยังอยู่ตรงนี้นะ ฮะ โอเค ดอกไม้เดี๋ยวพี่พาไปลูก ใจเย็นๆนะ ผมไม่อยากผมที่ต้องยืดเยื้อเวลาเนี่ย ยืดเยื้อเวลาเนี่ย ทุกคนผมรู้ว่ามันไม่เจอพ่อน้องหรอก ผมไม่อยากจะให้น้องเนี่ยเขาเสียใจนะครับ
นี่คือตัวเล็ก
นะครับ เรียกแค่
เอ็น ไม่ใช่
ผมไม่อยากจะให้น้องดอกไม้นี่เสียใจนะว่าไม่เจอพ่อนะอะไรทำนองเนี่ย ผมก็เข้าใจอยู่นะครับ ผมก็เลยแบบอยากให้น้องแกเดินช้าๆ ไม่ต้องคิดมากให้เดินชมธรรมชาติบ้าง เข้าในป่าในเขาบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เจอก็ต้องขอโทษขออภัย พี่ๆจริงๆนะทุกคนเพราะว่าอะไร น้องหลงเจออะไรที่มันอะไร
จ้ะ
อะไร
มันจะเละ
มันอะไร เหมือนน้องหลงเจอใครวะ มันอะไรเฮ้ย
เนปาลี
ฮะใครพ่อน้องเหรอ อุ้ยพ่อเล่นเนอะสาคูดอสาคูดอที่เว้ยเนี่ยเฮ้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 ยใจเย็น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 เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บัวละอีก
ฟัง
จ้ะอธิบาย
ไม่รู้ว่าเหมือนแขนเขาจะห้อยข้างหนึ่งนะทุกคน ไม่ได้เอาน้องไปทำอะไร
บัวเละเละกว่ามั้ง
ใช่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 เอาน้องไป เอาน้องไปดูแล เอาน้องไปดูแล
บัวกว่าจะได้หรอ
ใช่พวกเราดูแลน้องเป็นอย่างดี แล้วพ่อน้องอ่ะไปไหนมาไม่เจอต้องหลายวัน ฮะ อ๋อโดนทุบแขน
อ๋อเป็นไงต่อจริง
นายพันทุบแขนเหรอ ไม่ลูกสาวไม่ต้องเป็นห่วงผมเอาไปเลี้ยงอย่างดี ไหนแขนเป็นอะไรผมขอดูหน่อยช้าเดี๋ยวช้าอ๋อเจ็บเหรอ นี่มานี่มานี่ผมมียา มา ทุกคน เหมือนว่าตอนนี้จะเจอพ่อน้องนะไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราเนี่ยจะเจอพ่อน้องอีกครั้ง โจนะพู ผมไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าพวกเราจะเจอน้อง ของพ่ออีกครั้งหนึ่ง
我们啊就那个爸
เหมือนว่าแขนของพ่อน้องเนี่ยตอนเนี้ยจะใช้งานไม่ได้อยู่ข้างหนึ่งนะทุกคน
爸。
เดี๋ยวเราจะไปหาที่ที่นั่งสะดวกสะดวกสบายสบายเราจะมาดูแขนกันนะ ว่าพ่อของน้องเป็นอะไรเหมือนแขนเคล็ดคล้ายๆ แขนผมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะถามประวัติเราจะถามอะไรต่ออะไรสารพัดเลยทุกคน ดูดิน่าจะคิดถึงลูกมากอะน้องดอกไม้ น้องดอกไม้ดีใจไหม ดอกไม้ดีใจไหมที่เจอพ่อนะ พ่อ ไปไหนมาล่ะ ฮะ ไปอยู่ไหนมาต้องนานไม่เจอเลย แปรใส่อยู่บนขาว พ่อที่ลูกหายไปไม่ต้องโกรธผมนะ เข้าใจไหมผมเอาน้องดอกไม้เนี่ยไปเลี้ยงอย่างดี ใช่ ผมหาพ่อกี่รอบกี่รอบก็ไม่เจอ
อันนี้วิบ โกกีเยจ้ะ
ไม่รู้อ่ะถ้าไม่แน่น่ะวันนี้ผมว่า
กูจะ
ผมเนี่ยจะพา พ่อน้องเนี่ยไปอยู่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าพ่อน้องจะไปกับผมหรือเปล่า อ๋อโดนตีมือเหรอ
我把你弄。
อ๋อโดนตีมือ เดี๋ยวผมจะเอาผ้าก๊อซอ่ะของผมอ่ะทุกคนที่พันแขนผมอ่ะมาพันให้พ่อนะเหมือนว่ารู้สึกพ่อเขาจะเจ็บแขนนะ ไหนเจ็บตรงไหนพ่อ นี่เหรอ นี่ผ้าก๊อซนะของผมเองผมก็เจ็บแขนเนี่ยข้างเนี้ย บวมเลย น้องดอกไม้ดีใจไหม เจอพ่อ น้องดอกไม้ลองชวนพ่อไปอยู่กับพี่ได้ไหม เจ็บไหมใจเย็นใจเย็น พ่อหายไปนานเลยอ่ะผมก็เลยเอาลูกไปเลี้ยง ใช่ใช่เอาไปเลี้ยงอย่างดีเลย ก็ดูน้องที่เนี่ยแต่น้องอ่ะร้องไห้เนี่ยร้องไห้หาพ่อตลอด ใช่
我还得不不ที่有点那个阿班。
ใช่มากี่รอบก็ไม่เจอมากี่รอบก็ไม่เจอก็นึกว่าไม่อยู่แล้ว
嗯。
โชคดีมากทุกคนที่เจอน้อง เหมือนแขนจะเคล็ดนะเนี่ยบวมด้วย ดอกไม้ดีใจเปล่า ดีใจไหม เจ็บอ่ะพ่อ เจ็บเหรอ โอ้โหนะพูด เหมือนเขาจะคิดถึงกันมากนะ วันนี้ผมก็เลยไม่ได้เอาอะไรมา ผมก็นึกว่าจะไม่เจอพ่อแล้วไง ผมก็นึกว่าจะไม่เจอ
ที่หนูจะได้บ้างนะ
ทุกคน วันนี้ผมจะไปนั่งคุยกับพ่อเขานะ เดี๋ยวผมจะค่อยเข้าไปนั่งคุย ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะอธิบาย
ฮามาก็พาเยนี่ 我还会个爸爸的现在，ที่จะน่ะพูดเลย
เดี๋ยวผมจะให้น้องหลงเนี่ยคุยกับเขาไปก่อนนะทุกคน
ที่จะน่ะพูดเลย ดิดาบอกว่าให้นี่นะแต่พูดตาลีดิให้นี่นะที่จะนี่จะพูดนี่ก็ จอมี่อ่ะไอ้ที่จะพูดแล้วพูดเลยที่มั้ง
อ๋อ ทุกคนครับบ้านของพ่อน้องดอกไม้เนี่ย ก็คือบ้านหลังนู้นอ่ะที่ผมถ่ายให้ดูอ่ะ
นี่ก่อนนั้นบอกว่าฮีอีนะซื้อได้เนี่ยดิดาอะไรให้นี่คนเลยจอนี่แต่กันนี่ก็ ว่าให้ฮีตาเนี่ยเอาด้านนี่คนเลยจอ
อ๋อ ทุกคนครับ เขาบอกว่าพอเวลาเข้าของที่ผมเอามาให้เนี่ย เขาบอกว่าจะถูกเขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกเหมือนแบบว่าไอเนี้ยเหรอ ใช่ป่ะ เพราะเหมือนถูกแบบนายพรานเอาปืนมาจี้ใช่ไหม ทุกคนเหมือนจะถูกนายพรานเอาปืนมาจี้นะ แล้วก็บางทีถ้าไม่ให้อ่ะเขาอ่ะจะเอาไม้เนี่ยตีแขนนะ ก็ดูแขนของพ่อน้องดิ
กูโนซาคุยะละก็
น้องดีใจมากตาครึ่งหมอน้องดอกไม้ น้องดอกไม้จะไปอยู่กับพี่ไหมหรือจะอยู่กับพ่อ อยู่กับพ่อ ทุกคน เหมือนว่าน้องดอกไม้เนี่ยเขาจะอยู่กับพ่อเขานะ เขากลับมาเจอพ่อ และการเป็นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยผมดูแล้วอ่ะ การเป็นอยู่เนี่ยเขาไม่มีอะไรสักอย่างแล้วอ่ะตอนเนี้ยนะ แม้กระทั่งข้าวคือแล้วพ่อเขาไปกินที่ไหนเนี่ย ผมอยากรู้แค่นั้นแหละ
ทีนี้อะไรก็ว่าอุลหะคือออตาโดนี่ดิดกัน
แสดงว่าน่าจะหาผักอะไรกินข้างริมน้ำไปก่อนอ่ะ เขาคงจะโกรธพวกเรามากที่เราเอาลูกเขามา
ได้ชั่วโมงแล้วอภุฮามาไปมั้ง
เขาก็นึกว่าลูกเขาเนี่ยหายไปนะทุกคน จริงๆอ่ะเราเอาไปเลี้ยงทุกคนก็รู้นะครับ
โอ้ยเนี่ยมันบ้าโอเคนะพูดมา ตาคือว่าที่กินนะพูด บัวกว่าจะได้เลยอุลบัว ที่เอามีเอาทิ้งจะได้ นะบุญ นะพูดเลยตะบอเลยปูให้เนี่ยนะพูดบ้าต่อดิ บ้ามันสัก เดี๋ยวนะพูดเนี่ยบ้าต่อขึ้นพาชอย เอาได้สาคูจะเลลีเดเอาได้เลพูบ้าต่อ
ไม่ต้องไปเล่าให้ฟังน้องหลงเล่าให้พ่อฟังว่าลูกเขาโดนตีด้วยนะทุกคน ก็เลยแบบพ่อเขาก็เลยมีอาการฉุนเฉียวแบบที่ทุกคนเห็นนะ
แต่แล้วต่อจริง
ถามน้องดอกไม้ดีใจไหม
แต่คือว่า
คือโพคือบ่เฮียจะเห็นหรือเปล่า
พูดอะไร
พื้นนอกไอ้เนี่ยได้นอกไอ้ได้เห็นหรือเปล่า
นี่จะว่า
น้องหลงก็ถามว่าจะกลับไปอยู่กับพวกพี่ไหมน้องเขาก็บอกว่าไม่กลับนะแต่น้องเขาเข้ามากอดทุกคน เราก็ห้ามเขาไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราจะ
มาให้พี่กอดหน่อย
จะไปกี่บ้านเลย
ให้พี่กอดหน่อย โอเคไม่ต้องเป็นห่วงนะ
โอเคได้ เดี๋ยวป้าเนี่ย ที่คือมันพูดจะได้
ไม่ต้องร้องนะรู้เปล่า
คือมันพูดจะได้
นะ เดี๋ยวพี่จะมาหาอีกรู้เปล่า เดี๋ยวพี่จะซื้อขนมมาให้อีก โอเคไหม ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวพ่อจะที่อยู่ ไม่ต้องร้องรู้เปล่า โอเคไหม ที่ก็ ไม่ต้องร้องรู้เปล่า ไม่ต้องร้องนะ น้องดอกไม้อยากอยู่กับพี่เปล่า อยากเหรอ อืมใช่
Ada apa di hiki lah baca. Tidak.
ทุกคนครับผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยที่เดี๋ยวก่อน ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไงดีนะเพราะว่าผมดูแล้วผมก็น้ำตาไหลเหมือนกันนะทุกคน ผมก็สงสารน้องดอกไม้ที่เขาเนี่ย เข้ามากอดผมอะไรแบบนี้ผมเองก็รู้สึก ตื้นตันใจนะเพราะว่าน้องไปอยู่กับผมเนี่ยนานมากนะครับ2 อาทิตย์เนี่ยเกือบ ครึ่งเดือนเลยนะ แต่ไม่เจอพ่อแต่วันนี้เนี่ยเขากลับมาเจอพ่อเนี่ย ถามว่าจะไปอยู่กับผมไหมน้องบอกไม่ไปนะ จะไปอยู่กับลุงไหม ไม่ไปแล้วจะอยู่กับพ่อเหรอ แล้วหนูจะนอนยังไงล่ะ ไม่ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวเอาพ่อไปอยู่ด้วย ไปนอนบ้านพี่ก่อน โอเคไหม เดี๋ยวให้พ่อเนี่ย แขนเนี่ยหายดีขึ้น แล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่ โอเคไหม คือว่า โอเคไหม
နကကြည့် မော
คือ จิ ทุกคนครับ ผมบอกน้องว่าให้พ่อน้องเนี่ยไปอยู่กับผมก่อน ให้แขนพ่อเนี่ยดีขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากัน น้องบอกโอเคนะ น้องเหมือนจะดีใจขึ้นนะ แล้วก็น้องเนี่ยเหมือนอยากจะพาพ่อน้องเนี่ยไปอยู่ด้วยแหละ ถ้ายังไงเนี่ยยังไงผมก็วันเนี้ยผมปล่อยไว้ให้อยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อไปอยู่กับผมก่อนนะ
เออเจาะ
ผมมีบ้านแล้ว
เจาะปัวมากินเนี่ยบ่เฮอ้อมีชุม
ใช่เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเนี่ย
เอาได้อ้อดิมี
ผมจะให้พ่อน้องเนี่ยกินข้าวก่อนเลยนะ แล้วก็แขนเนี่ย น่าจะเคล็ดหนักนะ เพราะว่าบวมใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องพาไปหาหมออีก แล้วก็หาซื้อยาให้ กินอีกนะทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย น้องเนี่ยน่าจะดีใจ น้องดอกไม้ดีใจไหมคะ วันนี้พี่พาพ่อไปอยู่ด้วยนะ โอเคไหม ถ้าน้องดอกไม้อยู่ในเนี้ยไม่มีข้าว ไม่มีขนมนะ โอเคไหม ไปอยู่กับพี่ก่อน ตกลงหรือเปล่า โอเคนะ พ่อ งั้นไปอยู่กับผมก่อนนะ เดี๋ยวผมใช่ใช่เดี๋ยวผมเนี่ยจะขี่รถมารับอีกรอบหนึ่งโอเคไหม เดี๋ยวพ่อเนี่ยรอผมตรงชายเขานะ โอเคไหมน้องดอกไม้ ไป น้องดอกไม้พาพ่อไปด้วยนะ โอเค โอเค พาไปเลย น้องหลงเลยเจอจ้ะ ทุกคนพ่อน้องเนี่ยทรุดโทรมอย่างมากอย่างไวทุกคนเรียกแค่ แล้วก็แขนพ่อน้องเนี่ยบวมตุยเลยเบ้อเร่อเลยนะครับ ผมจะไปกลับไปแปลงโฉมพ่อของน้องนะ ให้สะอาดสะอ้านกว่านี้นะครับ อ๋อ เขาน่าจะโกรธแค้นในพานะ พ่อน่ะป้าทิ้งหมอ พ่อของน้องไม่รู้หรอกว่าบ้านผมอะอยู่ไหน เดี๋ยวผมเนี่ย จะพาไปบ้านผมนะ ผมต้องมารับอีกรอบหนึ่งแน่ๆ ถ้าไม่มารับก็ผมอาจจะต้องโทรหาน้องนันนะ ให้เอารถที่บ้านเนี่ย มานะทุกคน เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ย เราจะให้พ่อน้องเนี่ย อาบน้ำกันก่อนดีหรือเปล่า ผมรู้สึกนะ พ่อน้องเนี่ยรู้สึกจะมอมแมมมากๆ พ่ออาบน้ำไหม ใช่ใช่ ใช่ใช่ โอ้เจ็บแขนเนาะ เหมือนพ่อน้องเนี่ยจะเจ็บแขนมาทุกคน น้องดอกไม้ก็ดีใจนะ ผมเองก็ดีใจเหมือนกันนะทุกคน ที่สามารถพาพ่อเขาเนี่ยไปบ้านผมได้ เดี๋ยวผมจะไปดูแลการรักษาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เซอร์ไพรส์ผมมากๆ <coughs> ไม่น่าเชื่อนะ พ่อเขาหายไปเกือบเดือนนะทุกคน กลับมาโผล่แบบเนี้ย ระวังระวังนะพ่อ เจ็บแขนอยู่ เรียนรู้หรือที่ได้พลัง ให้พ่อเขาเนี่ยไปอาบน้ำอาบท่าให้สะอาดสะอ้านก่อนนะครับ เพราะว่าออกไปจากป่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปเจอในหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะตกใจเอานะทุกคน ให้พ่อเขาล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดดูทุกคนดูดิ น้ำเนี่ยมันลดลงอย่างไวเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ พ่อไหวหรือเปล่า พ่อไหวหรือเปล่า เออล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดก่อน ดอกไม้ดีใจไหมลูก โอเค น้องหลงทูหลังดิ เมื่อพูดในท้องนี่เด็ก น้องหลงท้องเนี้ยหลอกที่เด็ก เดี๋ยวผมจะพาแบบว่าให้อาบสะอาดสะอ้านเลยนะทุกคน ผมดูแล้วเหมือนอาการพ่อน้องเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ พ่อ หรือว่าจะกลับไปอาบน้ำบ้านผมล่ะ ใช่ใช่ใช่อาบน้ำอ่ะ ใช่ใช่ เอาไหม ที่บ้านผมมีที่อาบน้ำนะ มีสบู่ด้วย โอเคเปล่า ใช่แขนพ่อน้องเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวว่ะ ผมดูแล้วผมสงสารนะทุกคน น้องดอกไม้นี่ชื่อหนึ่งบอกทะลิไป เดี๋ยวผมว่าพาน้องพ่อเนี่ยไปอาบน้ำไปใส่รองเท้า
เดี๋ยวเข้าไปกูเนาะ
นี่เดี๋ยวเข้าไปว่าใส่รองเท้านะ เดี๋ยวพาพ่อไปบ้านพี่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะต้องโทรหาน้องนันก่อน ทุกคนครับจะเอาอย่างนี้คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ผมจะพาพ่อน้องดอกไม้เนี่ยกลับไปอยู่บ้านผมไปรักษาแขนให้หายดีก่อนนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วแขนเขาเคล็ดใหญ่มาก บวมใหญ่มาก ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดบ่อยๆ ในเพจผมหรือว่าในแอปแดงของผมนะทุกคน เดี๋ยวยังไงคืนนี้ผมอาจจะไลฟ์สดให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตพาน้องกับพ่อเนี่ยกลับไปบ้านผมก่อน เพราะว่าพ่อเหมือนจะหิวข้าวมาก ผมดูแล้วพ่อเขาเนี่ยผอมลงมากเลยทุกคน ยังไงเจอกันใหม่นะครับทุกคน ถ้ายังไงก็ชอบแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ผมก็เป็นเรื่องที่อึ้งมากวันนี้มาเจอนะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคนสำหรับคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตพ่อน้องดอกไม้กับน้องดอกไม้บ่อยๆนะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ